แต่ขู่คนที่ขาดไม่ได้เลยคือกราเฟนเบิร์กที่ล่าสุดมีข่าวอีกแล้วว่าพี่ชุดขาวก็อยากได้อีกแล้ว
ที่ขาวได้อยากได้ไปทั้งโลกอ่ะ
กราเฟนเบิร์กนี่นะเชื่อไหมว่ามีคนมาถามนะเลยว่าแกทำไมตอนสมัยเขาอยู่เขาไม่ได้เล่นเลยนะเว้ยอยู่ดีๆ Liverpool ไปเจอตัวนี้ไปไงอยู่กับ
อือฮึ อือฮึ
Liverpool แล้วโคตรดีเลยอะไรอย่างเงี้ย พี่วิเคราะห์ น้องไรอันจิโร่ของเราหน่อย
คือตอนที่อยู่กับแจ็คเนี่ยก็เล่นเล่นมิดฟิลด์คู่แล้วก็โค้ชโดยเอริกเทนฮากนี่แหละฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เล่นซ้ายนะ
อืมอืม
คู่กันแล้วขึ้นซ้ายขึ้นตรงๆแต่พอไปอยู่ไบเยิร์นอ่ะไบเยิร์นเขาไม่ได้เล่นแบบนี้
อืม
ซื้อไป คือกราฟเองคล้ายๆกับ ทางปริญญา
อ่า
คือซื้อไปแล้วไปเข้ากับเขาไม่ได้
อืมไม่ลงระบบ <chuckles>
ใช่เพราะที่นั่นเนี่ยก็คือคิมิดยืนใช่ไหมครับตัวหลักและที่เหลือคุณไปแย่งกัน
อืมค่ะ อืม
ก็ตอนนี้เป็นพาฟโลวิชกับกอเรสกาซึ่งทั้งสองคนก็ต้องดูจากบัญชาอย่างตัวนี้
อืม
แล้วถ้ามองในลักษณะการเล่นเนี่ย แกจะไปซ้อนกับ คิมิดเลย
อ่า
แล้วพอมาอยู่กับ Liverpool เนี่ยคือข้อหนึ่งในยุคคล็อป เป็นตัวจริงแล้วนะ
อืมอืม
ในปีแรกคือมาช้าเหมือนกัน
อืม
มาช้าแล้วก็ค่อยๆปรับแต่พอได้เล่นเริ่มเป็นตัวจริงแล้วเล่นดีดันไปเจ็บตอนชิงคาราบาว
อ่าใช่
นะฮะที่ชนะเชลซีนาที118 นะครับ
อืม <chuckles>
แล้วก็พอครอป แกไป
อืม
ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันถ้าตอนแรกเราอยากได้ซูบิเมนดี้
อืมใช่
ซึ่งซูบิเมนดี้ก็น่าซื้อจริงๆอ่ะ
อ่าจริง
ดูเล่นงานอาร์เซนอลดินะฮะดี
อ่าก็ดีอ่ะอืมอืม
แกพัฒนาขึ้นมาโดยที่
อืม
ข้อหนึ่งก็คือตัวที่เล่นข้างๆเขาอะเก่ง
อ
แม็กลิสเตอร์เขาเล่นได้ทุกตำแหน่งอยู่แล้วตรงกลาง
ืม อืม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 
แล้วก็ได้พลังงานจากโซโบสไล
โอ้ยนี่ก็น่าตรวจโดบมากเลยอ่ะ
นี่ก็วิ่งจัง <laughs> หน้าตรวจโดบ
คุณลูกชายนี่น่ะนี่น่าตรวจโดบมากเลยคุณน้องดอมเนี่ยคือหลังๆมันวิ่งเอาแรงจากไหนมาวิ่งไม่รู้พลัง
วัน
ช้างพลังม้ามาก
และทำให้กามันแบชเองกล้าที่จะไปต่อกล้าที่จะเลี้ยง
อืม
แล้วต้องชมมาเนอร์ด้วยว่า เขาใส่ความมั่นใจ
อืม
ลงไป
อืม
นะฮะแล้วเด็กคนนี้ก็มั่นใจและทำได้
อืม อืม
อย่าซื้อนะ
<chuckles>
200 <laughs> อยากได้ 200
ห้ามไม่ให้ ไม่ให้บอกเลย
<laughs>